เรื่องที่สี่นะครับที่หลายๆ คนทำผิดพลาดนั่นก็คือการ copy job description นะครับตำแหน่งงานของเราที่บริษัทที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะมาลงในเรซูเม่ของเราทั้งหมดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พลาดมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่า job description ในแต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน และบริษัทก็มีการเขียนแบบย่อๆเท่านั้นเองนะครับว่าที่เราที่เขาอยากให้เราทำงานมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับและเราใช้สมัครงานนะครับอย่างแรกเนี่ยอาจจะเป็นคำ keyword ที่ไม่เหมือนกันละ เพราะว่าบริษัทเราอาจจะใช้ keyword คำหนึ่งนะครับในการนำเสนอเนื้องานของเรานะครับ เช่นนะครับอาจจะใช้คำว่า business executive นะครับว่าเออเราทำ business นะดูแลธุรกิจนะ แต่จริงๆเราทำฝ่ายขายใช่ไหมอ่าดังนั้นถ้าเราไปสมัครงานตำแหน่งฝ่ายขายที่เป็นเซลล์นะครับแล้วเราไม่ได้แปลงคำจาก business นะเป็นเซลล์ก็จะเห็นว่าตำแหน่งงานไม่ตรงกันละครับ ดังนั้นตำแหน่งงานที่ใหม่เขาก็ไม่เรียกเราสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับดังนั้นคือเรื่อง keyword ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่ระวังมากๆนะครับในการแปลงนะครับ อันที่สองนะครับมันมีความไม่ชัดเจนของข้อมูลเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นการสมัครงานนะครับเราจะต้องบรรยายอธิบายให้ได้นะครับว่างานที่เราทำน่ะคือทำอะไรนะครับทำแล้วทำเพื่ออะไร goal คืออะไรนะครับผลลัพธ์คืออะไรนะครับทำแล้วสิ่งที่ประสบความสำเร็จคืออะไรนั่นเองนะครับอันนั้นเนื้อเรื่องทั้งหมด story ทั้งหมดนะครับจะต้องมาใส่ทั้งหมดนะครับในเรซูเม่ของเรานั่นเองนะครับและอาจจะใช้เทคนิค bullet point ช่วยเพิ่มเติมนะครับในการแยกเนื้อหาต่างๆนะครับให้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับ